วันที่ 18 เมษายน ไม่เกิดอุปทาน ไม่เกิดเวลา วันนี้เป็นวันเริ่มงานวันแรกของพ่อ หลังจากหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์ หลายวันมานี่ พ่อไม่ได้คิดเรื่องงานในความรับผิดชอบ พ่อปล่อยให้เวลาเดินผ่านชีวิตไป โดยไม่มีอดีตและไม่มีอนาคต ถ้าจะว่าไป ว่าพ่ออยู่กับปัจจุบันไปหลายวันที่ผ่านมาก็ว่าได้ การหยุดความคิดเป็นอะไรที่วิเศษจริงๆลูก มันทำให้เราได้มีโอกาสใช้ชีวิตแบบไม่เกิดความตึงเครียด และไม่มีอาการกดดันใดๆ การหยุดความคิดจริงๆแล้วก็คือภาวะของการไม่เกิดสมุทัยหรือสาเหตุให้เกิดทุกข์นั่นเอง ลูกต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งและชัดเจนว่า เมื่อไม่ปรากฏตัวลูกในทางความคิด ก็มีความหมายว่า กระบวนการปฏิจจสมุปบาทไม่เกิดขึ้นกับลูก เมื่อมันไม่เกิดขึ้น อุปทานหรือตัวลูกในทางความคิดก็เกิดขึ้นไม่ได้ ลูกจึงอยู่กับปัจจุบัน หรือขณะนี้ได้ การไม่เกิดอุปทานหรือตัวกู ที่มาเกิดตัวกูทีไร ของของกูก็จะเกิดขึ้นตามมา ไอ้ของของกูนี่แหละลูก มันมีอาการเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อของของกูแตกสลายเสียหายไป ตัวกูในฐานะที่เป็นเจ้าของของของกู ก็เกิดทุกข์ใจแสนสาหัส นี่เอง สถานการณ์ที่ทำให้คนเกิดความทุกข์ ภาวะของการเกิดตัวกู เป็นภาวะที่พระพุทธเจ้าบัญญัติการมีเวลาเกิดขึ้นกับชีวิต ดังความต่อไปนี้ ถ้าเกิดอุปทานขึ้น เพราะกระบวนการปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ เวลาจะเกิดขึ้นและกัดกินชีวิตของผู้นั้น ถ้าไม่เกิดอุปทานขึ้น เพราะไม่เกิดกระบวนการกระแสปฏิจจสมุปบาท เวลาจะถูกคนคนนั้นกิน คำพูดของพระพุทธเจ้าที่พูดเอาไว้กว่า 2,500 ปี เป็นอะไรที่เหมือนกับที่ไอน์สไตน์พูดว่าเวลามีความลับ ความลับตรงที่ว่า เวลาตามเข็มนาฬิกาไม่ใช่เวลาที่แท้จริง เวลาที่แท้จริง คือเวลาตามความรู้สึกของคนคนนั้นต่างหาก ลูกลองพิจารณาเวลาตามความรู้สึกของคนดูสิ เรื่องนี้พ่อเขียนบันทึกสอนลูกมาหลายวันติดต่อกันแล้ว เพื่อบอกให้ลูกรู้ว่า เวลาของคนสามารถยืดและหดได้ มีความหมายว่า ลูกสามารถเพิ่มเวลาให้กับตัวเองได้ ขอให้ลูกกลับไปทบทวนบันทึกเก่าๆของพ่อด้วย ความรู้สึกที่ไอน์สไตน์ว่าเวลาจะเดินช้าเดินเร็วขึ้นอยู่กับความรู้สึก ถ้าลูกลองทบทวนกระบวนการกระแสปฏิจจสมุปบาท ที่เริ่มจากผัสสะไปสู่เวทนา หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ไอ้ความรู้สึกนี้แหละ เป็นต้นเหตุให้เกิดตัณหา และตัณหา พาให้เกิดอุปทาน ผลจากการตรึกตรองและพิจารณา ลูกจะพบว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าเกิดอุปทานจะเกิดเวลาขึ้น มีความหมายว่า มีตัวคนในทางความคิด หรืออุปทาน ก็เกิดเวลาขึ้น ถ้าไม่มีตัวคนในทางความคิด คนจะกัดกินเวลา มีความหมายว่า เวลาไม่มี เพราะไม่มีตัวคนในทางความคิดนั่นเอง สอดคล้องกับไอน์สไตน์ที่ว่า ถ้าเกิดความรู้สึก เวลาจะเกิดขึ้นกับชีวิต ซึ่งก็เป็นเรื่องเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าพูดสอน วันนี้ พ่อบันทึกสอนลูกเรื่องเวลาเพิ่มเติม เพราะพ่อได้ข้อมูลการเทศสอนของพระพุทธเจ้า มาจากคำบรรยายธรรม ของท่านพุทธทาสเพิ่มเติม พ่อเห็นว่าในบันทึกก่อนๆยังบอกลูกลอยๆ เรื่องความลับของเวลา โดยพูดถึงไอน์สไตน์อย่างเดียว แต่พอเจอข้อมูลว่าพระพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสไว้ด้วย พ่อจึงไม่พลาดที่จะรีบเขียนบันทึกให้ลูกได้อ่าน
ไม่ช้าอีกไม่นาน
ทันที
สิ่งที่ฝันไว้จะได้นำมา คิดถึงสิ่งของที่วาดหวัง จึงเกิดพลังขึ้นในใจ หากทำตามที่ใจนึกไว้ จะได้ดังใจในทันที